ยี่สิบกิโลนี่เหลือประมาณไม่ถึงสิบโลแล้ว
อืม
เขามาเอาไปเจอแล้ว
เอาตัวเดียวพอละ เร่งไฟพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง โอ้โห ข้าวหมดหม้อพี่น้อง บ่มีข้าวบ่มีกุยครับ สวัสดีครับผมมาพบพ้อกันอีกแล้วกับผม Mr.Thanawin นะครับผม วันนี้พ้อกันครับเสาร์วันอังคารเนาะพี่น้องเนาะมามื้อนี้นำเสนอเมนูพี่น้อง ผัดเผ็ดปลาไหลปลาไหลตัวนี้เครื่องกิโลนะครับ ก็เจ้าไปใส่ลั่นได้ ขับรถผ่าน นึกอยากต้มเป็ดแต่ว่าบ่กล้าต้มพี่น้องเดี๋ยวคลิปมันสิ ติดเรื่องโดนปิดกั้นการมองเห็นเนาะผัดเผ็ดดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับปลาไหลตัวเกือบครึ่งโล ตัวเกือบครึ่งกิโลตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง ซื้อมาตัวเดียวพอแล้วพี่น้อง <laughs> เพราะว่าครอบครัวบ่บ่กินน้ำครับเมนูพิสดารนะครับกินผมคนเดียว นี่ครับผัดแบบง่ายๆบ้านๆนะครับผมกะเพราพี่น้อง กะเพราแล้วก็ เดี๋ยวเบิ่งข้างล่างดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ กะเพรากับข้างสวนนี่พี่น้อง กะเพรา ใบมะกรูดพริกไทยอ่อนน้อยหนึ่งกระชายพี่น้อง พริกจินดากระเทียมพริกแกงนะพี่น้องนะ นะครับใส่แค่นี้พอนะครับผม อ่าก่อนอื่นเดี๋ยวผมสิหั่นกระชายกับตำพริกนะครับผมสิตำ เอ่อพริกจินดาใส่กระเทียมแล้วก็ผสมกับพริกแกงหน่อยหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าพริกแกงบ้านมันเผ็ดแห้งพี่น้องโคตรเผ็ด <laughs> เอาครับผมฝากติดตามรับชมตอนต่อไปนะครับผม เอาละครับผมมา ตำเครื่องกันนะครับ อันนี้เอ่อพริกจินดาซอยกระชายซอยเนาะพริกไทยอ่อนพี่น้องใบมะกรูดนะครับ มื้อนี้บ่ใส่มะเขือนะครับผัดปลาไหลล้วนพี่น้อง นะครับผม อ่ะ ตำนี่ก่อน เดี๋ยวจะเอาพริกแกงผสมเล็กน้อยนะนะครับ ใส่พริกแกงล้วนโอ้มันเผ็ดพี่น้องพริกจินดานี่แหละ ผสมพริกแกงพ่อพ่อพริกแกงมันเครื่องมันหลายแล้วพี่น้อง นะครับตำเครื่องกันพี่น้อง เครื่องซักผ้ากระดังแห้งมาสั่นพี่น้องเลยหยุดตำ พริกแกงตลาดนะครับ โอ้กินได้ป่ะพี่น้อง <laughs> มาว่ะ แดงจึงครึ่งเลยป่ะนี่ฮะ อืม ปลาไหลตัวเดียว พริกแดงจึงครึ่งเลยพี่น้อง โอ้ มันสิบ่เสียบดาบพี่น้อง <laughs> เอาละครับผมติดตามตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมสิลวกปลาไหลกับน้ำเกลือก่อนนะครับผม น้ำล้างครกครับ คือกับข้าวแล้วครกบ่ต้องล้างเลยนะครับ เกลือครับผมลวกลวกก่อนนะครับ แต่ว่าปลาไหลนี่ผมล้างเอ่อ น้ำเกลือกับน้ำส้มสายชูแล้วล่ะ แต่ผมมาลวกน้ำเกลือ ต่อนะครับ ลวกน้ำเกลือก่อนพี่น้อง สะดุ้งสะดุ้ง ลวกโดนน้ำจะเละพี่น้อง เดี๋ยวมันจะเละ ครับผม โอ้หมดมาทางใดพี่น้องไรขนาดมาครับปรุงเครื่องกันปรุงใส่ ถ้วยหน่อยพี่น้องยัง เพราะว่ากระทะเล็กมันห่อนไว้นะครับเวลาเราเทจวกลงไปเลยนะครับรสดีนะครับผม เบิ่งหมดพี่น้อง ฉีดยาเสมอยังมีอยู่ หน้าฝนมันหนีฝนมาพี่น้อง น้ำปลาครับผม เดี๋ยวเข้ม เดี๋ยวเข้มนะครับไม่ต้องใส่ลาย
เออต้มอะไรเนี่ยแต่แป๊บ
ปลาไหล
ปลาไหลกินได้ไหม
กินได้ ซีอิ๊วขาวนะครับผม
อย่าต้มดูเดี๋ยวแต่แป๊บ
โอ้ ตัดเค็มด้วยน้ำตาลนิดนึงพี่น้อง สูตรใครก็สูตรมัน กับข้าวไม่มีสูตรตายตัวง่ายๆพี่น้อง ซอสหอยครับผม ปลาเขียวใส่ไป มั่วเลย พอ เดี๋ยวสิเข้มพี่น้องแก้ว่าไรค่อยปรุงเอาทีหลังนะครับ กระทะเล็กแป๊บเดียวนะครับว่างกระทะก่อน เตรียมน้ำล้างครกไว้ มันพืชครับผม รอกระทะเล็กแป๊บเดียว น้องเอ้ยห่อน พริกครับผม ปลาไหลที่ลวกไว้นะครับ เครื่องปรุงที่เขาปรุงไว้เมื่อกี้นี่พี่น้อง สูตรมั่วแล้วพี่น้องเด้อก็เป็นเชฟก็เป็นกุ๊กการอาหารนะครับ ว่ากระเทียมดีกว่าผู้ใดเฮ็ด ตามแบบเฮ็ดได้นะครับ น้ำล้างครกพี่น้อง น้ำล้างเขาเล็กน้อยนะพี่น้องเนาะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้สุดยอด ชิมดูครับ อู้แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ย กระชายพริกไทยอ่อนนะครับ น้ำลงไป ใบมะกรูดฉีกก็ว่ากันไป พี่น้อง เติมน้ำจังหน่อยพี่น้องไว้ราดเข่านะครับ ผมชิมเบิ่งสุดยอดแซ่บมากเลย เล่งไฟก่อนพี่น้อง แค่นี้ก็อร่อยแล้วสำหรับเรา กี่ลืมเปิดแฟลชพี่น้องมันมืดนะครับ <coughs> ครับปลาไหลสุกแล้ว กะเพราใส่ทั้งดอกพี่น้องนะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยกล่องคือมืดแต่บัดนี้ อ๋อมืดสร้างมัน เล่งไฟพี่น้อง ปิดแก๊ส ซิมเบิ้งพี่น้องบัดนี้เรียบร้อยแล้วกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยพี่น้อง โอ้โห ข้าวหมดหม้อพี่น้อง บ่มีข้าวบ่มีกุยครับ แซ่บมาก เมนูข้าวหมดหม้ออีกแล้ววันนี้ พี่น้องเอ้ย ใส่ดอกกะเพราพร้อมนะครับแซ่บพี่น้อง ครับเรียบร้อยแล้วพี่น้องไปกินข้าวน้ำกันนะครับผม รสชาติสุดยอดพี่น้องผัดเผ็ดปลาไหลโอ้ยแต่มันแซ่บคักพี่น้องปลาไหลตัวใหญ่เนื้อหลายนะครับผัด เผ็ดเผ็ดรสจัดจ้านพี่น้อง ครับ ไปตั้งโต๊ะพี่น้อง